สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ป.อ้นรถไถสายดันนะครับ อยู่กับคูโบต้า M108 ครับ ลงหางสามครับ คูโบต้าล้อโต 108 ล้อหน้าโตนะครับ โอ้ ใบ 28 นิ้วนะครับ ดูครับ ลึกไม่ลึก ดูครับ เท่าหัวเข่าผมนะครับ ผมสูง 175 นะครับ ดูครับ ลึกเท่าหัวเข่าเลย โอ้ ลึกจัดครับ พื้นที่ก็ประมาณ 9 ไร่นะครับ ไถเสร็จหมดแล้วครับ เหลืออยู่ฝั่งนี้ นู่นทีมงานนะครับ นั่งให้กำลังใจ เป็นผานสามโครงสี่นะครับ สามโครงสี่ใบ 28 นิ้ว โอ้ ลึกจัดครับ แดดก็ร้อนมากครับ เดี๋ยวรอชมกลับมาอีกรอบครับ จะเป็นคูอยู่นะครับ เป็นคูอยู่ เพราะ ใบหน้าเป็นใบ26นะครับ สองใบท้าย28ใบหน้า26ใบหน้าสาดไม่ค่อยถึงนะครับใบเล็กกว่า ก็ได้เป็นคู แต่ถ้า26ก็26หมด28ก็28หมด จะสวยนะครับ สวยเกือบเท่าผานพวนนู่นแหละ มาครับ ล้อหน้าใส่ยางรถเกตนะครับ ใหญ่เหลือเกิน แต่หลอกหมดนะครับ ได้ยินว่าเถ้าแก่จะเปลี่ยนยางหน้าใหม่นะครับ ไปไปไป ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนะครับดูครับ โอ้ โอ้ดินสาดไกลมากนะครับ ครับ สองใบท้ายจะเป็น28ใบหน้า26เป็นหางเก่าฟอร์ด6640นะครับ เอาฟอร์ดมา turn 108ไป ไป โอ้ยดิน ไปไป โอ้สุดยอดครับ โอ้เดินตามเก็บไม่ทันครับ โอ้ดิน โอ้เหนื่อยแล้วท่านผู้ชม ไม่ทันนะครับ ถ้าใบหน้าใหญ่เท่า ใบหลังนี่โอ้สวยมากครับกบ เกือบเท่าผานพวน เสียงเลี้ยงหางครับ หางน่าจะ แห้งครับ ไม่ได้อัดจระบีหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจ โอ้แดดร้อนมาก ครับ โอ้ดึกจัดนะครับนี่ จะปลูกอ้อยนะครับ ไถเตรียมดินไว้ เมื่อเช้าก็ติดดมครับ 2-3 รอบ โอ้เสียงท่อดังดีมากครับ พวก8595นี่เสียงท่อเดิมถือว่าดังดีอยู่ครับ ไม่แดงเกิน ดังแบบนิ่มๆครับ ดูดันนิดนึง ครับ เอาแล้ว ดูครับ โอ้ ดิน ม้วนดีมากครับ ใบ28นิ้ว ฝั่งนี้จะย้อนแสงหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ แดดแรงเกิน แก้วน้ำครับ มา ดูอีกสักรอบ มา โอ้ย โอ้ย น้ำหนักเยอะนะครับ 108 ล้อไม่ค่อยฟรีนะครับ ไป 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 โอ้ ดินสาดดีมากครับ ดูครับ ดูไปดู คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ